สวัสดีครับทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับเก่า Gaming ครับตอนนี้เราอยู่กันกับ Genshin Impact แล้วก็พี่ก็รอมา1วันนะทุกคนนะ
There is no escape! But how?
รอมา1วันแล้วแล้วพี่ก็
Submit for judgment.
มาหาคุณยายอุนะซึ่งมีเอบิสเมดเราประสานเสียงกันอยู่ตรงนี้แม่งประสานเสียงกันเป็นเอ็กโคเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ย combo กันเหลือเกินต่อเนื่องกันเหลือเกินโอ้โหนี่วงสายฟ้า2วงซ้อนกัน
Forth, my blade.
นี่แน่โดนเข้าไปโดนเข้าไปอีกตัวหนึ่งก็โดนไฟดูดอยู่ ชอบสายฟ้านักใช่ไหมเรียบร้อยครับตายคู่ไปเลยเพราะโดนไฟดูด นี่แน่ครับทุกคนครับ อ่ะเราต้องรอ1วันนะทุกคนนะเพื่อมาคุยกับคุณยายอุนะนะดูว่าคุยได้จริงหรือเปล่า ได้ลองรอมาวันหนึ่ง ตอนนี้เราเหลือวิญญาณอยู่2ดวงนะครับคนหนึ่งคือยายอุนะนะครับทุกคนครับแล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือยายหวงเห็ดนะครับทุกคนครับ แต่ว่ายายหวงเห็ดเนี่ยอาจจะต้องรอนานหน่อยเพราะว่าเห็ดมันไม่งอกต้องรอเห็ดงอกนะครับทุกคนครับอาจจะ 2-3 วันนะเห็ดงอกเราค่อยไปคุยนะครับ ส่วนคุณยายอุระนี่ต้องมาคุยทุกวันนะทุกคนนะหลังจากที่ เราทำ quest เสร็จแล้วนะครับทุกคนครับเพราะว่ามีต่อเนื่องนะทุกคนนะ นี่ครับมันเลือนลางไปเรื่อยๆนับวันก็จำอะไรไม่ค่อยได้แล้วว่าสวัสดีมีอะไรหรือเปล่าความจำของฉันมันแย่ลงพอแก่ก็เป็นอย่างเงี้ยทำยังไงดีไม่รู้ว่าคิดโตกับคินนะหิวอยู่หรือเปล่าเล่นข้างนอกมันไม่ปลอดภัยนะ พวกเขาไม่เป็นไรหรอกไปเกิดใหม่แล้วพวกเธอมากันแล้วเหรอไม่ได้หกล้มระหว่างทางใช่ไหมชอบทำให้ย่าเป็นห่วงนะมันเกิดอะไรขึ้นนะ คนที่ย่าจำชื่อได้ก็น้อยลงน้อยลงทุกวันนะถ้าวันหนึ่งย่าลืมพวกเธอแล้วจะทำยังไงกันเนี่ยโอ้กลีบดอกพวกนี้กลีบดอกพวกนี้เอาไปแล้วกันนะ ย่ายังมีเรื่องเล่าให้พวกเธอฟังอีกเยอะเลย แล้วก็ได้กลีบดอกมา3อันเนี่ยวันหนึ่งมาแค่นี้เหรอมาเพียงแค่นี้ครับทุกคนครับ บ้านเกิดของพวกเจ้า อย่าลืมอย่าลืมอย่าลืมศรัทธา สัญญาที่ให้ แล้วพี่ก็ต้องรอมาอีกวันหนึ่งแบบนี้ครับทุกคนครับแล้วพี่ก็บินมาใหม่ ฮ่าฮ่าฮ่า เอ้ย อันนี้อีกวันหนึ่งแล้วนะนี่ตัดคลิปมานะครับทุกคนครับคือแบบวันละท่อนวันละท่อน แล้วก็บินมาหาย่าอุนะเลย แล้วก็อยู่ตรงเมดอีกคราวนี้เมดมันอยู่เกิดตรงย่าเลย ย่าแม่งย้ายที่ด้วยนะย่าแม่งย้ายที่ด้วยย่าไปอยู่ที่เดิมครับทุกคนครับเติมไฟเข้าไปครับทุกคนครับ คราวเมื่อวานนี่คือไม่ได้อยู่ตรงเมดนะ
Rest and rebuild.
นี่นะ วันนี้มาเป็นเซียงหลิงนะครับทุกคนครับวันนี้มาเป็นเซียงหลิงเพราะว่าชงหยุนได้กระทำการเต็ม10ไปแล้วนะทุกคนนะเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็จะเหลือแค่เอลอยกับ ไรเดน2ตัวเท่านั้นนะครับทุกคนครับ อาเบะเองเหรอเก็บเห็ดได้ฉันหรือเปล่าถ้าอย่าไปรบกวนพวกนักบวชนะต่อให้พวกเขาเกลี้ยกล่อมยังไงฉันก็ไม่ยอมหรอกขอโทษทีฉันหาเลี้ยงครอบครัวตามลำพังเลยค่อนข้างจะยุ่งนะขอโทษเลยนะขอโทษจริงๆ เธอเองเหรอน่าอายจริงๆเข้ามาสิเข้ามาสิ จับปลาอยู่ข้างนอกเป็นยังไงบ้างล่ะจับปลาไม่ได้งั้นเหรอไม่เป็นไรอาศัยพืชผักสวนครัวที่บ้านก็น่าจะพอกินอยู่นะแต่ว่ามันไม่พอถวายทันเดอร์เบิร์ดผู้ยิ่งใหญ่นะสิเธอพูดบ้าอะไรนะพิธีกรรมปีนี้ราบรื่นดีที่แท้ปีที่จะมาถึงต้องดีแน่นอนสิท่านนักบวชยังบอกอีกด้วยนะว่าทุกคนจะต้อง โชคดีแน่ๆทำไมจู่ๆถึงพูดอย่างนั้นล่ะเธอลืมชะตากรรมของตระกูลคามาไปแล้วหรือไงฮะ ถ้าเธออยากจะไปจากทันเดอร์เบิร์ดผู้ยิ่งใหญ่จะต้องถูกคลื่นอันเกลี้ยกล่อมกลืนกินนะ จะไปก็ไปเลยนะลูกของฉันลูกที่น่าสงสารของฉัน ลูกที่น่าสงสารของฉัน ตระกูลคามะ เอาป้าอุนะเป็นตระกูลคามะทุกคน เฮ้ย เดี๋ยววันพรุ่งนี้ต้องรีบมาใหม่อีกรอบหนึ่งเพราะป้าอุนะเป็นตระกูลคามะ อย่าบอกนะว่าป้าอุนะ คือแม่ของคามะ เอาละครับทุกคนครับและเราก็เดินทางมาถึงอีกวันหนึ่งแล้วนะครับวันนี้ไม่มีเมจอยู่ตรงนี้เว้ยแปลกใจจังนะทุกคนนะ สวัสดีโอ้ยอายุมากสมองมันจำได้ไม่เหมือนเดิมนะ ชื่อไม่คุ้นเลยเป็นคนที่มาจากข้างนอกหรือเปล่าแปลกมากเลยถ้าไม่ได้รับอนุญาตจากทันเดอร์เบิร์ดก็ไม่น่าจะมาที่เกาะนี้ได้ด้วยนะ มันอธิบายยากนะคุณยายนะ ฉันเห็นเธอแล้วนึกถึงสามีที่น่าสงสารของฉันขึ้นมาแต่ว่าตอนนี้นะ ตอนนั้นพวกเรายังเป็นหนุ่มสาวในหัวของพวกเรามีแต่จินตนาการที่ไม่สมจริงบางคนต่อให้อยู่ด้วยกันนานแค่ไหนก็ไม่โตสักทีแต่พวกเขาจากไปแล้วเขาต่อแพขึ้น ลำหนึ่งและอยากจะข้ามทะเลไปยังเกาะคนนอกแต่ว่าพวกเขา อยากล่าสัตว์อยากอิสระที่นั่นอยากเก็บดอกไม้ที่ไม่เคยเห็นดอกไม้ที่สวยงาม เขาพูดแบบนั้นมาตั้งแต่เด็กแล้วเขาไม่โตเลยสักนิดนะต่อมาลูกชายของท่านนักบวชไปเจอเขาที่ชายหาดเขานอนแผ่เงียบสงัด เหมือนกับเปียกหอยขาวซีดยิ่งกว่าทรายบนหาด กลีบดอกไม้พวกนี้เขากำไว้ในมือแน่นเลย อือฮือ อ๋อ ยายอูนะ ได้กลีบดอกซากุระนี้ครับทุกคนครับมาจาก สามีที่ต่อแพออกไปจากเกาะนั่นเองทุกคนแล้วก็ไปเอาดอกซากุระนี้เอากลับมานะทุกคนนะเพื่ออยากจะให้ทุกคนได้เห็นว่าข้างนอกเกาะนั้นมีอะไรบ้างนะต้องไปจากเกาะนี้ต้องไปจากอีนักบวชนักบวชนี่ร้องไห้และพูดกับฉันว่าเรือของบรรพบุรุษปฏิเสธเขาต่อไปวิญญาณของเขาต้องวนเวียนอยู่ในดินแดนของพวกคนนอก ไม่สามารถ ข้ามฟากไปได้เนี่ยเลยต้องอมเหรียญทุกคนอันเนี้ยมาถึงตรงเนี้ยเลยต้องอมเหรียญครับ ต่อมาลูกของฉันก็มีลูกเหมือนกันหลังจากนั้นฉันก็ได้ส่งลูกของฉันไปขึ้นเรือสีเงินสว่างไสวลำนั้นแต่ว่าฉันยังมีชีวิตอยู่บนเกาะนี้ ลูกก็ตายอีกทุกคนเพราะว่าอยากจะออกไปจากเกาะนี้ แน่เลยต้องโดนคลื่นแดก เรื่องที่ฉันห่วงก็มีแต่คิโต้กับคินะเท่านั้นแหละ โอ้ ยายอุนะ เอ๊ะแต่ยายอุนะอยู่ในช่วงที่ หรูโดนสังเวยนะทุกคนนะ หรือว่า เขาพูดถึงคามะคามะเป็นลูกเขาหรือเปล่าแล้วคามะ อาจจะเป็น พ่อแม่ของคิโต้กับคินะเหรอ เป็นไปได้ไหม แล้วคานะก็แบบเอ้ยแล้วคามะก็แบบออกไปจากเกาะนี้ใช่ไหมแล้วก็ไปมีครอบครัวใหม่ใช่ไหมทุกคน แต่ว่าเหมือนกับว่าคามะอาจจะแบบ ก่อนตายแก่แล้วอยากจะคิดถึงที่นี่นะคิดถึงเมียเก่าแล้วก็ลูก แล้วก็เลยเอากลีบดอกซากุระกลับมาที่นี่แล้วก็มาตายอยู่บนหาดชายฝั่งหรือเปล่า
There is no escape.
แล้วชาวบ้านที่นี่ก็เลยไม่กล้าออกไป จากทะเลนี้อีกเลยหรือเปล่านี่พี่เดานะทุกคนนะเดี๋ยวรอดูนะครับ
This'll pack a punch.
ว่า
The hunt is on.
สุดท้ายแล้วเรื่องราวมันจะเฉลยเป็นยังไงนะทุกคนนะ นี่มีความเป็นไปได้ มากว่า
Shine down.
ไอ้ ป้าอุระนี่อาจจะ เป็นแม่ของคามะนะครับทุกคนครับที่เป็นบรรพบุรุษของคามะ
Allow me. Torn to oblivion.
พายเรือนะ ตุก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 ทำไมยืนห่างกันอย่างนี้ล่ะแตกไปสอง แตกหมดพอดีครับทุกคนครับ กลายเป็นกองขยะตรงนี้ซะ เก็บครับ เสร็จแล้วนะทุกคนนะวันนี้ไม่รู้ว่าเห็ดงอกหรือยังเดี๋ยวลงไปเก็บเห็ดก่อนครับทุกคนครับไปดูหน่อยว่าเห็ดมันงอกไหม <laughs> คิดว่าถ้าเห็ดงอกอ่ะป้าหวงเห็ดน่าจะกลับมาอีกรอบหนึ่งเพราะฉะนั้นไว้สุดท้ายคนที่จะต้องปลดปล่อยน่าจะเป็นป้าหวงเห็ดนี่แหละเพราะมันต้อง
Illusion shattered.
รอนะทุกคนนะรอเห็ดนะครับถ้าทุกคนได้ยิน
Ever seen one of these? You're stuck now.
เสียงตุ๊บตุ๊บตับตับเข้าไมค์นะทุกคนนะไม่ต้องแปลกใจนะครับตอนนี้มีเฮลิคอปเตอร์
Rest and rebuild. Billowing surge.
บินผ่านบ้านพี่นะครับบินไปบินมาไม่รู้ว่ามาจับยาบ้าหรืออะไรอีกแล้วนะทุกคนนะ อาจจะเป็นไปได้ว่ามาไล่จับยาบ้านะครับอาจจะมีเหตุด่วนเหตุร้ายอะไรบางอย่างนะ หรือไม่ก็อาจจะเกิดไฟป่าแต่ไม่น่าจะใช่เพราะว่าตอนนี้ฝนยังตกอยู่เลยนะครับตอนนี้มันจะเดือนธันวาอยู่แล้วฝนยังตกอยู่เลยครับปีนี้ก็แปลกประหลาดไปอีกปีหนึ่งนะทุกคนนะ อากาศฟ้าฝนมันไม่แบบแปลกไปทุกทีทุกทีนะทุกคนนะงงมากงงมาก อันนี้ก็ไม่งอกนะครับไม่งอกไม่งอกไปต่อนะครับแสดงว่าเก็บมาแล้วนะทุกคนนะเก็บ artifact มาแล้วนะครับ แล้วก็เจอเจ้าสัตว์ประหลาดสองตัวนี้กลางทางอีกแล้ว
Hold the line.
คราวนี้เอาจงลี่มา กลางโร่ กลางม่าน
Inazuma shines eternal!
และเพลงจากสายฟ้าป้าบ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 เข้าไปนะครับทุกคนครับดูความรุนแรงที่ผสมผสานเมื่อน้องได้ buff นะทุกคนนะ นี่คือได้พลัง buff มาจากโลจงลี่
There is no escape!
แล้วก็แตกไปหนึ่งโอ้น้ำ แข็งจริงเข้าไปตัวนี้มันไม่ยอมเปียกน้ำมันก็เลยไม่ตายทุกคน
This is a new one.
เพราะมันไปอยู่ขอบบนน้ำถ้ามันเปียกน้ำมันก็มันตายไปนานแล้ว แต่ถ้ามันเปียกน้ำมันจะตายเร็วคู่ด้วยทุกคนเพราะมันจะช็อตกันเองนี่เห็ดเกิดละเห็ดเกิดละ เก็บครับทุกคนครับจึ๊บ จึ๊บ จึ๊บ จึ๊บป้าห่วงเห็ดไม่ออกมา นี่มาแล้วครับทุกคนครับอาเบะอ๋ออาเบะคือป้าห่วงเห็ดเอ้ยฉันเตือนพวกเธอแล้วไงอย่าหูไม่ดีหรือว่าหูหนวกฮะผีอะไรผีอยู่ไหนก็นี่ไง เจ้าเอ้ยไปซะไปซะรีบไปเจ้าผีไล่ในนามของฉันอาเบะผู้นี้เขาสั่งให้แกรีบไปเฮ้ยน่ากลัวน่ากลัวฉันอยู่ที่นี่มาตั้งนานยังไม่เคยเจอผีร้ายกาจขนาดนี้มาก่อนทำไมไม่รีบหายไปอีกนะ ฉันมาจากนอกเกาะเว้ยผีร้ายจากนอกเกาะอีกด้วยเฮ้ยฉันไม่กลัวแกหรอกนะแกอยู่ตรงนั้นแหละอย่าไปไหนเชียวเดี๋ยวให้ทันเดอร์เบิร์ดไล่แกนะแม่ทันเดอร์เบิร์ดมันไม่มีแล้วหมอกก็ไม่มีแล้วพูดอะไรนะทุกคนไปกันหมดแล้วไม่มีใครอยู่แล้วขึ้นเรือไปหมดแล้วนะอย่าพูดอะไรที่มันน่ากลัวสิขนลุกแต่ว่าคนบนเกาะน้อยลงเรื่อยๆก่อนหน้านี้ยายหนูคีน่ายังบอกว่าทุกคนไปนั่งเรือกันหมดแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเด็กคนนั้นไปเล่นที่ไหนแล้วนะ คีน่ากับคิโต้ขึ้นเรือไปแล้วจริงสิท่านวิญญาณร้ายกาจบนเกาะ ท่านไม่ไปหรือไงเรือสีเงินแวววาวที่จอดอยู่ริมทะเลอ่ะนั่นมันไม่ได้เตรียมไว้ให้ฉันนะ ฉันรู้อยู่แล้วล่ะเรือนั่นน่ะคนจากนอกเกาะไม่มีทางนั่งได้หรอกโอเคขอบคุณที่ช่วยกระตุ้นให้ฉันอยากนั่งเรือนะท่านวิญญาณร้ายนอกเกาะเพียงแต่ว่าฉันอยู่มาตั้งนานก็ยังมีของอีกหลายสิ่งที่ไม่เคยได้พบเจอนะ โอเคอยากจะเห็นอะไรแปลกใหม่เท่านั้นแหละตอนที่ฉันเป็นเด็กเคยได้พนันกับพี่อูน่าไว้ว่านอกเกาะจะต้องมีเห็ดที่ไม่เหมือนกันอยู่แน่ๆเลยนะแต่ว่าพี่อูน่าน่ะไม่ยอมเชื่อฉันนะ ต่อมาสามีของเธอออกทะเลไปยังดินแดนคนนอกแล้วก็ไม่กลับมาอีกเลย วิญญาณของเขาทำได้แค่เร่ร่อน อ๋อสามีด้วยทุกคน เฮ้ย อย่าบอกว่าต้นตระกูลของคามะ ก็คือผัวของป้าอุนะอย่างนั้นเหรอเนี่ย โอ้ไม่ใช่ลูกด้วยทุกคนคือผัวของป้านั่นเองครับทุกคนครับเพราะเหตุนี้อุนะก็เลยต้องอยู่ตัวคนเดียวมาจนถึงทุกวันนี้ผมคิดดูแล้วฉันก็โอ้ย ฉันเคยขอร้องท่านนักบวชด้วยนะไม่ว่ายังไงก็ต้องหาที่อาศัยให้แก่เขานะ ต้องไปขึ้นเรือแล้วฉันเองไม่เหลืออะไรต้องเสียใจแล้วล่ะแค่ไม่ได้เห็นของจากนอกเกาะตรงนั้นแหละ สิ่งที่ฉันสนใจมากที่สุดก็คือเห็ดนะถ้าเอาเห็ดนอกเกาะมาให้ดูแล้วก็จะเป็นการเปิดหูเปิดตานั่นเองนะ นายท่านวิญญาณร้ายนอกเกาะนะครับ โอ้ตกใจนึกว่าแม่งต้องรอเห็ดงอกอีกรอบหนึ่ง แม่งวาร์ปมาอยู่ตรงนี้ทุกคนโอ้พี่นึกว่าแม่งต้องรออีก3 วัน เอาเห็ดไปป้าเห็ด โอ้เห็ดมันหน้าตาประหลาดจริงๆพวกนี้มันมีจิตวิญญาณเป็นของตัวเองก็เหรอโอ้โหอัดแน่นส่วนที่นุ่มนิ่มแล้วก็ปีกเล็กๆตรงนี้ก็บินได้หรือเปล่านะเนี่ยโอ้โหมีความอยากรู้อยากเห็นไม่รู้จบนะคนพายเรือก็จะโกรธเอานะ เรียบร้อยครับทุกคนครับ ผ่านไปอีกหนึ่งวิญญาณครับสรุปแล้ว
Who put all these things here?
คือผัวของป้าอุนะ ที่ออกจากเกาะไปแล้วก็ไปเป็นบรรพบุรุษของคามะ จากต้นตระกูลคามะคือผัวของป้าอุนะ แล้วแต่ว่าเขากลับมานะแต่เขากลับมาครับก่อนที่เขาจะตายเขากลับมา แล้วเขาเอาดอกซากุระกลับมาให้ป้าอุนะอยู่นะทุกคนนะ เอาละครับทุกคนครับนี่น่าจะเป็นวันสุดท้ายแล้วนะเพราะไปกันหมดเกาะแล้ว เหลือเจ๊คนเดียวล่ะเหลือเจ๊คนเดียวล่ะ พวกเธอมาแล้วเหรอจริงๆเลยนะคิโตะคินะพวกเขาไปวิ่งเล่นที่ไหนนะเธอชื่ออะไรนะเธอชื่ออะไร ชื่อหัวเหลือง ฉันใกล้จะไปจากที่นี่แล้วนะช่วงนี้คนพายเรือมันเร่งฉันตลอดเลยทุกครั้งเขาจะมาแบบเงียบๆใส่ชุดขนสัตว์สีทองกางเกงขายาวสีทองสวมมงกุฎสีทองด้วยนะ อันนี้คือชาวเซเลเทียแต่งตัวแบบนี้อ่ะเหมือนที่แม่ฉันบอกไว้เลยเหมือนที่คิโตะคินะบอกไว้แล้วเขาจะพาพวกเราไปขึ้นเรือสีเงินสว่างไสวเรือลำนั้นที่โครงเคลงอยู่ กลางแม่น้ำเป็นประกายริบยับ เหมือนกับอยู่ในความฝันนะผืนแผ่นดินมีไม่มีสายหมอกที่นั่นบ้านสีทองหลังใหญ่นะมีอยู่70หลังด้วยโอ้โหแล้วก็อีก70หลังโครงเคลงโครงเปลงไกวเคลงค่ะเฮ้ยมีบ้านสีทองอยู่ตั้ง70หลังเหรอโอ้ แล้วก็บ้านนี่โครงเคลงไปโครงเคลงมาด้วยนะเรานอนหลับอย่างสงบสุขอยู่ที่นั่นและกลายเป็นแสงสว่างเล็กๆจากนั้นก็กลายเป็นความฝันของเด็กๆในโลก ได้กลับไปเป็นดวงดาวอย่างนั้นเหรอคนพายเรือบอกว่าเขาเป็นตัวแทนของคิโตะของคินะมาพาฉันไปนะแต่ว่ายังไม่ถึงเวลายังไม่ถึงเวลาหรอกนะ ยังไม่ไปอีกเหรอ นี่ทุกคนคุยอีกทีนึงจะได้เอาของให้ครับทุกคนครับโอเคโอ้นี่ถ้าใครไม่รู้นี่ไม่กดคุยอีกรอบนึงนี่คือเสร็จเลยนะ ถ้าคุยรอบเดียวแล้วไปนี่คือจบเลยครับทุกคนครับต้องกดคุยย้ำๆ ป้านี่ต้องคุยย้ำๆ โอ้กลิ่นนี้ถุงใส่เครื่องหอมของคิโต้นี่นะ อ๋อ หมายความว่าในที่สุดพวกเขาก็เหนื่อยแล้วสินะ ขอบใจเธอมากสาวน้อยที่มาจากนอกเกาะ ป่าต้นไซเปรสสีเงินสว่างไสวสายน้ำแห่งความฝันช่วยพาฉันไปที่นั่นด้วยเถอะเพราะคนพายเรือ ป้าจะไปแล้วเหรอ โอเคครับทุกคนครับ
We should make the most of these supplies.
สรุปก็คือผัวของป้านะทุกคนนะ ออกจากเกาะไปหนีออกจากเกาะไป เสร็จแล้วก็เหมือนกับว่า ไปแบบ ไปเอาแบบดอกซากุระจากเกาะแล้วเหมือนจะกลับมาจะเอามาให้คนบนเกาะดูครับแต่ว่าตอนกลับมาเนี่ย ลูกชายของนักบวชก็ไปพบว่าเป็นศพอยู่ข้างแม่น้ำนะทุกคนนะไม่รู้
Solidified.
Hold the line!
ว่า ตายเพราะล่องเรือทะลุหมอกมา
Illusion shattered!
ด้วยความอันตรายเลยตายหรือเพราะอะไรกันแน่นะทุกคนนะแต่สุดท้ายแล้ว ก็เลยไม่มีใครกล้าออกไปจากนอกเกาะนะครับจนกระทั่งจนถึง รุ่นลูกนะครับทุกคนครับก็คือ คามะ นั่นเองนะทุกคนนะคามะกับอะไรนะ ชื่ออุโนะหรืออะไรสักอย่างนะครับทุกคนครับที่ หนีออกไปอีกรอบหนึ่งนะทุกคนนะ ก็ไปเป็นบรรพบุรุษของคามะนั่นเองนะครับ เรื่องราวน่าจะเป็นแบบนั้นนะทุกคนนะเรื่องราวน่าจะเป็นแบบนั้น ตอนนี้ครบแล้วนะทุกคนนะครบแล้วเราก็กลับไปหาพ่อคนพายเรือนะครับทุกคนครับ มาดูกันว่าครบจริงหรือเปล่า ถ้าครบจริงแล้วต้องได้ไปผุดไปเกิดนะทุกคนนะ ครบจริงหรือเปล่า อย่าหลอกฉันเลย ครบจริงหรือเปล่า อย่าหลอกฉันเลย อันนี้ครับทุกคนครับอยู่ตรงนี้นี่เองครับแต่ด้านขวามี monster รอขย้ำเราอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเราจัดการชุม monster 3ตัวนี้ก่อนครับ
Gather!
กลางโล่
This is order.
ดาวตกเปี้ยงเขาให้เป็นไงล่ะไม่ระคายผิวเลยดาวตกเร็วเกินไป
Rest and rebuild! There is no escape!
โอ้โหแล้วรอบนี้เจ้าหุ่นนั้นลุกขึ้นมาช่วยกระทืบด้วยอย่างนั้นเห รอ
Inazuma shines eternal!
ไม่นะทุบทุบทุบเข้าไป มีเปียกน้ำนิดหน่อยมีเปียกน้ำนิดหน่อยมีช็อตนิดหน่อยแต่กระจายตัวกันเหลือเกินกระจายตัวกันเหลือเกิน
Illusion shattered! Terminus of the deep!
จัดการด้วยพลังแห่งน้ำ มันกระทืบเรากระเด็นมันกระทืบเรากระเด็น
Hold the line!
นี่ได้วางตัวฮิวก่อน แล้วก็ช็อตไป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  เอาตรงนี้ drop เลยครับทุกคนครับเตรียมตัวเตรียมตัว กระโดดไปหากันสิ เอาตายแล้วครับทุกคนครับมันตายแล้วมันตายแล้ว
Gather! I will have order.
มันโดนแมงกะพรุนฆ่าตายด้วยพลังแห่งสายฟ้าไปแล้ว
Rest and rebuild!
ก็ตามด้วยแมงกะพรุนครับทุกคนครับ โอ้ไม่วะ
There is no escape!
โมชินไดรุมันได้ตายไปแล้วครับทุกคนครับไม่ต้องสนใจมันละเรียบร้อยครับ เสร็จแล้วก็อย่าลืมเก็บเห็ดครับทุกคนครับเห็นเห็ดก็เก็บเห็ดด้วยนะทุกคนนะ จึ๊บ จึ๊บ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  เสร็จแล้วก็ไปคุยกับคน พายเรือทุกคนนะ ฝั่งของแม่น้ำมีต้นไซเปรสสีน้ำเงินโอเคคุยต่อเลยครับคุณคือใคร Who are you มีลูกค้าจะขึ้นเรือเหรอโอ้ดูดีๆเป็นคนนอกที่นาไม่ได้ไม่ได้คนนอกห้ามขึ้นเรือเรือสีเงินสว่างไสวมุ่งหน้าไปยังดวงจันทร์ไม่ได้เตรียมไว้ให้เธออย่าได้เหยียบขึ้นมาอย่าให้ทำเรือของฉันสกปรกเลอะเทอะโอ้หมอกจางแล้วหมอกจางแล้วใครไม่ได้ขึ้นเรือนะหญิงแห่งบ้านสีทองจะโกรธนะ เรือสีเงินสว่างไสวแห่งคุณเขาทุกคนต้องกลับบ้านแล้วบ้านสีทองอร่ามบนดวงจันทร์ แต่ มีเด็กคนหนึ่งหลงทางจนป่านนี้ก็ยังไม่ขึ้นเรือเลยนายหญิงต้องโกรธแน่ๆ เฮ้ย รีบขึ้นเรือรีบขึ้นเรืออย่าหลงทางอย่ามัวแต่อะไรอาวรณ์ เฮ้ยยังเหลืออีกคนนึงอ่ะเขาบอกว่าเหลือเด็กอีกคนนึงมากันครบทุกคนแล้วขอบคุณมากเจ้าคนนอกเกาะในที่สุดก็ได้ออกแล้วตกลงมึงเหลือหรือมึงครบมึงกวนโอ้ยแล้วเนี่ยมันกวนโอ้ยแล้วทุกคนถ้าใครมาคุยกับมันนะถ้าคุยรอบเดียวนี่เสร็จเลยนะทุกคนต้องคุยสองรอบครับทุกคนครับ แม่งมันกวนโอ้ยเรา นี่ครับทุกคนครับเสร็จแล้ว วิญญาณต่างก็ได้ไปสู่สุคตินะทุกคนนะ เท่ากับว่าเกาะนี้นะทุกคนนะก็ถูก แก้คำสาปโดยสมบูรณ์ครับทุกคนครับ และดวงวิญญาณของทุกคนก็ได้ไปสู่สุคตินะทุกคนนะได้กลับบ้านเก่าโดยสมบูรณ์ครับ ได้นั่งเรือ
Take them. I have no need.
ข้าม แม่น้ำอาเครอนไปนะโดยเครอนเป็นผู้นำทางนะครับและ ไม่ต้องอมเหรียญด้วยเพราะว่าพวกเขาเป็นชาวเกาะนะทุกคนนะเขาเป็นคนของที่นี่เขามีสิทธิ์ที่จะได้ขึ้นเรือนะครับส่วนคนอื่นที่ไม่ได้ขึ้นเรือ อย่างเราเป็นคนนอกถ้าอยากขึ้นเรือเราก็ต้องอมเหรียญด้วยนะครับเวลาตายอย่าลืมอมเหรียญนะทุกคนนะ หรือบางพื้นที่เขาไม่ใช้วิธีอมเหรียญนะครับเขาก็จะเอาเหรียญแปะหน้าผากบ้างนะครับหรือบางที่เขาก็เอาเหรียญแปะไว้ตรงลูกตานะครับทุกคนครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณจริงๆนะทุกคนนะ ที่ติดตามคลิปมดพี่มาโดยตลอดนะครับถึงแม้ว่าช่วงนี้พี่จะไม่ค่อยมีเวลาไลฟ์แล้วก็ ไม่ค่อยได้ ทำคลิปดีๆนะแต่ทุกคนก็ยังมาติดตามกันนะครับขอบคุณมากจริงๆนะทุกคนนะ เดี๋ยว ไว้ในพี่ดีๆจริงๆนะทุกคนนะไม่รู้ว่าคลิปนี้เนี่ยกว่าที่พี่จะมีเวลาในการตัดแล้วก็อัปโหลดนะไม่รู้ว่า Genshin Impact นี่จะอัปเดตไปถึงไหนแล้วนะครับทุกคนครับ ขอบคุณทุกคนที่ยังดูอยู่นะยังดูด้วยกันแม้ว่าข้อมูลจะเป็น patch เก่า พี่ยังเปิดตู้โคชิดะอยู่นะทุกคนนะและบอกเลยว่ามันเกิน80โลแล้วแน่ๆนะทุกคนนะกับโคชิดะนะครับ พี่ต้องดึงข้อมูลโคชิดะก่อน ถ้าเกิน80โลแล้วไม่ได้เนี่ย พี่เนี่ยอาจจะแบบพี่ว่านะมันมีแบบเหมือนกับว่ารหัส ID เราอ่ะทุกคนเหมือน ID เราอ่ะ มันก็เข้าสู่คำนวณไง มันก็จะเข้าสู่คำนวณว่าจะสุ่มได้ตัวอะไรบ้างใช่ไหมแล้วเหมือนกับว่า ID พี่
Shouldn't let your guard down.
มันเหมือนจะไม่สุ่มไม่ได้โคชิดะถ้าไม่การันตีพี่จะไม่ได้อ่ะนี่มัน80กิโลแล้วไม่ออกอ่ะ มันมีความเป็นไปได้ที่พี่จะหลุด rate นะพี่บอกเลยว่าพี่อาจจะหลุด rate ตู้โคชิดะนะครับทุกคนครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาดูกันนะทุกคนนะว่าจะหลุดไม่หลุดนะครับพี่จำไม่ผิดที่มันแบบประมาณ70กว่า80แล้วนะ เรียกข้อมูลโคชิดะมาแล้วนะครับทุกคนครับอยู่ที่เสาจงลี่นะนี่คือเต็มสูบนะครับทุกคนครับนี่คือจริงจังนะจริงจังนะพี่บอกเลยว่าพี่จะเอาโคชิดะแบบจริงจังนะทุกคนนะ และนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นครับทุกคนครับ และนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ กริ๊งกริ๊ง กริ๊งกริ๊งครับอีก5วันตู้จะหมดแล้วนะครับ ไอ้ตู้โคชิดะจะหมดอีก5วันใครยังไม่ได้เปิดรีบเปิด ลูกแรกผ่านไปนะครับทุกคนครับลูกแรกผ่านไป ลูกที่2นะครับ ม่วงครับทุกคนครับยังไม่ทองครับโถ่ ได้เป็นชงหยุนครับทุกคนครับโอเคขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Osmanthus.
เฮ้ยชงหยุนนี่มันสีอะไรแล้วเนี่ยตู้นี้ที่ได้ชงหยุนรัวๆเลยครับทุกคนครับ ชงหยุนตัวที่พี่ไม่เคยได้นะ มาได้ตู้นี้รัวๆมาฮะ 43แล้วทุกคน43แล้วสำหรับชงหยุนขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับไว้เจอกันใหม่ คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายจ้า
Wine tastes the
เอ้ยพี่ว่าพี่หลุดเลทโคชิดะแน่เลยทุกคน เดี๋ยวมารอดูกันนะครับทุกคนครับว่าจะได้ไม่ได้นะครับ